สวัสดีครับ มื้อนี้กับพบกับช่อง อีอั๋นบ้านนอกนะครับ จะได้กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำในเด้อครับเด้อ <laughs> มื้อนี้ผมได้บักค้อ นะครับ มากินสู่พี่สู่น้องเบิ้งนะครับ <laughs> วันนี้กับ บรรยากาศดีดีครับวันนี้ <laughs> บรรยากาศดีครับ ไปพี่น้องมา เดี๋ยวบักค้อกับ แม่ล้างบ้านผมนำมาฝากครับ เอ้ย อันนี้ผมแกะมาแล้วครับพี่น้อง ผมแกะมาแล้วตัวนี้ ว่าเอานี่ไหมพี่น้อง ท่านผู้ชมเบิ่งนำนะครับ มาพี่น้องมา เอ้ย เจ้าข้าวคั่วหัวหอม ขอบคุณแม่ล้างบ้านนะครับเนี่ย นำมาฝากครับ มาพี่น้อง โอ้หลายครับผมจด อืม อืม แซ่บครับแซ่บ อืม เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยหน่วยมันจับเจ้า อืม อืม สมอยู่ครับพี่น้อง แต่มันก็แซ่บอยู่ครับ สมครับแต่ว่า มันก็พอกินอยู่ครับ อืม เด็ดแห้ง ว้าว สดน้ำนะครับ อืม อร่อยจังเลยครับผม ครับกินน้ำกัน อืม แซ่บร้อยครับ อืม บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้อง จังไดก็ผมเฮ็ดสองใหม่นะครับเด้อ เอ้ฝาก <laughs> ติดตามกดไลค์กดซับตะแคร่เพิ่นก็อื่นก็กดไลค์กดติดตาม กดซับติดตาม ผมนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจผม ผมก็ ลงสิหาคลิปนี่แหละพี่น้องครับเพราะพี่น้องเบิ้งนะครับ กำลังลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสิลงเรื่อยๆก็ฝากติดตามนะครับ ผมก็สิลงให้ ให้ลง <coughs> กินน้ำเบาละ ยำน้ำเว้านำเว้าหลายก็บ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันก็สะดุดยามันลงคอมาหั่นก็ได้ ขอขออภัยนำแหน่ เพราะว่ากินพร้อมเว้าพร้อมนะครับ <laughs> มาเด้อครับกินนำกันบัดนี้ ซดลงไปบัดนี้ อืม อืม แซ่บครับหอมข้าวคั่ว <coughs> นะครับ โอ้ย ส้มอยู่ครับแต่มันก็พอกินอยู่ <laughs> นะครับ อืม ถ้าคนบ่มักส้มมันก็เขาเจ้าก็สิบ่กินเนาะครับเขาก็สิว่ามันส้มเนาะ คนบ่ค่อยมักส้มบางคนก็บ่ กินคำสองคำแล้วก็พอบางคนนะครับ ว้า ครับพี่น้อง แซ่บแรง เดี๋ยวผมก็ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย ปลาแดกจักหน่อยพริกผงจักหน่อยน้ำตาลจักหน่อยนะครับ แล้วก็ผงนัวจักหน่อยนะครับ กับน้ำปลานะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ น้ำก็ตรงเรียงน้ำบักค้อ <laughs> น้ำบักค้อก็หลายแรงครับพี่น้องมันละลายออกเข้าใจหน่วยมันเนาะ อืม แซ่บครับแซ่บ กับบรรยากาศ ชิลๆครับผมมื้อนี้ อืม เบิ่งกินเป็นหน่วยพี่น้องเบิ่งครับ อืมพี่น้อง อืม แซ่บครับ อันนี้ก็แซ่บ มาเด้อครับพี่น้องเด้อผมซดน้ำให้เบิ่ง อืม ปลาค้อนี่ เด็ดแห้งครับ แซ่บ สิส้มก็บ่ส้ม ครับ แซ่บแรง พอดีกินครับ อืม แซ่บครับผม อืม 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 แซ่บแฮง ว้าย เดี๋ยวพี่น้อง อืม อืม แซ่บแฮงครับ เด็ด อืม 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 แซ่บบ่ กินหน่อยแซ่บหน่อยครับ <laughs> กินหลายแซ่บหลายครับผม <laughs> อืม อืม สุดยอด ซดน้ำ อืม อืม ไปครับพี่น้อง นี่ผมกะ สิได้อำลาพาจากพี่น้องนะครับเด้อ จะได้กะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีอั๋นบ้านนอกนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ